สวัสดีครับ FC แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกันตอนเย็นนะครับ ของวันที่ 16 มีนาคม 2564 นะครับ ที่สวนเศรษฐกิจพอเพียง บ้านโนนราศี ตำบลขอไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับ นี่ ผมจะถ่ายกบนะครับ ผมเอากบลงชุดที่ 3 นะครับ อันนี้คือกบชุดที่ 3 เอาลงครั้งแรกนะครับ เอาลงบ่อที่เคยเอาลงบ่อชุดที่ 1 ที่ 2 แล้วก็บ่อเดียวกันนะครับ แต่เป็นกบจากบ่อเดียวกันคือกันนะครับ ชุดเดียวกัน แต่ว่าผมแบ่งเป็นสามชุดนะครับ เขาเรียกว่าเป็นอิหยังกันนะ คือกบกลุ่มเดียวกันนะครับ หมู่เดียวกัน กลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมแยกเป็นสามกลุ่มสามชุดนะครับ ชุดเดียวกันแยกเป็นชุดเล็กอีกสามชุดนะครับ อันนี้เป็นชุดที่ 3 ผมสิมาพิสูจน์ให้เบิ่งว่า ถ้าหากเฮาบ่ได้เอาลงน้ำ น้ำเน่าเนี่ยครับ น้ำกบนี่ น้ำเน่านี่เขาสิไข่ให้บ่นะครับ อันนี้คือผมบ่ได้ลงน้ำเน่าเลยครับนี่ คือผมให้ปกติสองชุดแรกนี่ผมสิให้เขาอยู่น้ำเน่าก่อนจัก 2 มื้อ 3 มื้อนะครับ แต่อันนี้ผมเฮ็ดบ่ทันนะครับ ปกติผมก็สิให้เขาอยู่น้ำเน่าแล้ว บัดนี้ผมเฮ็ดบ่อบ่ทัน บ่อที่เขาอยู่นี่มันบ่เน่านะครับ ผมเฮ็ดให้น้ำเน่า น้ำเน่า น้ำก็บ่เน่านะครับ มันบ่เป็นบ่อพลาสติกหรือบ่อซีเมนต์นะครับ มันเป็นบ่อดินนะครับ น้ำดินมันซับน้ำ น้ำเลยบ่เน่านะครับ ดินมันซับน้ำดี เพราะว่ามัน ตอนเช้านี่ ตอนเย็นนี่ ผมเปิดน้ำใส่มาครับ ตอนเช้าน้ำมันก็บกจังซี่นะครับ มันเปิดน้ำใส่ยามมื้อเช้า ตอนแลงก็บกจังซี่ มันเลยบ่เป็นบ่อที่น้ำเน่าก่อนที่เอาลงนะครับ ผมเลยจับมาลงเลยมื้อนี้ หากว่าเขาบ่ออก ผมก็สิเอาลงไว้จัก 3 มื้อ ให้น้ำเน่า แล้วก็จั่งสิเอามาลงใหม่นะครับ มื้อนี้ผมก็ได้ทดลองพิสูจน์เบิ่งนะครับ ว่าถ้าหากเฮาบ่ให้เขาอยู่บ่อที่น้ำเน่าก่อนนี่ มาลงบ่อเพาะเลยนี่ โดยบ่ต้องผ่านน้ำเน่า เขาสิออกไข่ให้เฮาบ่นะครับ ผมก็เลยถ่ายให้ภาพเบิ่งนะครับ มันเป็นบ่อเดียวกัน กบชุดเดียวกันนะครับ พ่อแม่เดียวกันนะครับ มาลงบ่อเดียวกัน น้ำเดียวกันหมดทุกอย่าง ทุกอย่างเดียวกันหมดนะครับ เพียงแต่ว่าให้เขาอยู่น้ำเน่ามาก่อนนะครับ ผมก็เลยถ่ายเบิ่งไว้ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเบิ่งพิสูจน์นะครับ มาสูจน์ว่าเขาสิให้ไข่หลายบ่ เขาสิออกไข่ให้เฮาบ่ ถ้าออกเขาสิออกไข่หลายส่ำหมู่นั่นบ่นะครับ หมู่ชุดแรกๆ นะครับ สองชุดแรกนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาเจอกันครับ อันนี้ผ่านมานะครับเนี่ย12 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ ออกไข่อยู่ครับ ออกหลาย บ่ออก บอกว่าหลาย บ่สมโตมัน ของโตมันเต็มอยู่ นี่ วานเนี่ยผมมาลง วานวันที่ 16 นะครับ ตอนเย็น ตอน 5 โมงเศษๆ นะครับ ผมมาลง วันนี้ตอนนี้ประมาณ 8 โมงเศษๆ นะครับ มาถ่ายให้เบิ่งผลของการเพาะเมื่อวานนี้นะครับ นี่ ออกอยู่ไข่ แต่ว่าบ่ออกเท่าที่ควรนะครับ ออกน้อยๆ เมื่อคืนผมมาเบิ่งมันประมาณ 10 คู่นี่มันเกาะกัน นอกนั้นบ่เกาะเลยครับ บ่คือเก่า บ่คือชุดหนึ่งกับชุดสองนะครับ กบบ่อเดียวกันนะครับนี่ ชุดหนึ่งผม เพราะว่าผมแบ่งเป็นสามชุด บ่อเดียวกัน ผมแยกกันไว้ ชุดหนึ่งกับชุดสองผมบ่ไว้ แล้วก็ก่อนสิมาลงผมได้เอาเฮ็ดให้น้ำเน่าก่อน ก่อนค่อยมาลงนะครับ ปรากฏว่าไข่ได้หลายต่อพอสมควรนะครับ แต่ว่าชุดนี้ผมเฮ็ดให้น้ำเน่าบ่ทัน เนี่ย ผมบ่ได้เฮ็ดน้ำเน่าไว้ก่อนสิมาลง แต่เป็นการพิสูจน์ให้เราเห็นว่า ถ้าเราให้น้ำเน่าก่อนมาลงนี่ มาลงในน้ำนี่ กบเขาสิเห็นว่าน้ำใหม่ไหม เขาก็เลยสิไข่ ผมว่า อันนี้คือความคิดของผมนะครับ ส่วนตัว ส่วน FC สิว่าจั่งใดก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ นี่ เบิ่งทางนี้ครับ นี่ FC สิว่ามันเป็นนำไข่บ่พร้อม กบบ่พร้อม หรือว่ามันสิเป็นใดก็ หรือว่าสิให้ข้อเสนอแนะจั่งใดก็ คอมเมนต์ใต้ล่างเลยครับ ใต้คลิปนี้ครับ ทางพุ้นบ่มีไข่เด้ ทางพุ้นครับ เครื่องหนึ่งทางพุ้นบ่มีไข่ มีนิดเดียว มันเดียวอยู่ตื้นๆ นี่ไข่มันบ่อยู่เลย นี่น้ำมันอยู่ตื้นๆ นี่ครับ ไข่ เห็นบ่ครับ ชัดเจนบ่ครับ นี่ผมตาบ่ดี ถ่ายภาพ ถ่ายกล้อง นี่ครับ ส่วนมากก็มักไข่ มักสิไข่น้ำตื้นๆ น้ำลึก ทางพุ้นมันเลิก ทางพุ้นมันเลิก เพราะว่ามันเอียงนะครับ ทางพุ้นเอียงอยู่ มันเอียง แต่ว่าคันไข่แท้ๆ มันก็เต็ม ทางพุ้นก็เต็มเลยครับ ปกติ แต่ว่าทางพุ้นเขาบ่ไข่ เขาไปเกาะกันนี่บุ เกาะกันที่สองสามคู่ สองสามคู่ ที่นี่ก็หกเจ็ดคู่ทางนี้ ทางพุ้นไข่ออกบ่ออกเลย แต่ว่าทางนี้มันมีประมาณ 10 คู่ขึ้น ผมมาเจาะเบิ่งนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ปลูกต้นตะไคร้ไว้ก็อย่าลืมซับตะไคร้นะครับ ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ